ประวัติศาสตร์และการสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรืองนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติในการสร้างชาติ บทเรียนจากประวัติศาสตร์ ความสามัคคี ความเสียสละ การปกครองที่ดี การพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษา แนวทางการปฏิบัติ สร้างความสามัคคี ส่งเสริมความเสียสละ พัฒนาการปกครอง พัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาการศึกษา ตัวอย่าง การปกครองสมัยพระนเรศวรมหาราช การพัฒนาเศรษฐกิจในสมัยรัชกาลที่ ห้า การปฏิรูปการศึกษาในสมัยรัชกาลที่ หก สรุป ประวัติศาสตร์ช่วยให้เราเรียนรู้บทเรียนและแนวทางในการสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรือง ข้อควรระวัง ประวัติศาสตร์อาจถูกตีความใน different way ไม่ควรยึดติดกับอดีต ผลลัพธ์ ชาติเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความสุข สังคมมีความสงบสุข แนวทางเพิ่มเติม การนำเทคโนโลยีมาใช้ การรักษาสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมความเท่าเทียม สรุป การสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรืองต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน คำถาม อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรือง เราจะสร้างความสามัคคีในชาติได้อย่างไร เราจะพัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร เราจะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพได้อย่างไร การอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับบทเรียนจากประวัติศาสตร์ เสนอแนวทางการปฏิบัติในการสร้างชาติ ระดมความคิดเพื่อหาแนวทางเพิ่มเติม การลงมือทำ ร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามัคคี สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาตนเอง ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อม ผลลัพธ์ ชาติเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความสุข สังคมมีความสงบสุข การเรียนประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร ทำไมควรเรียน ความสำคัญ เข้าใจอดีต ประวัติศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจเหตุการณ์ บุคคล และปรากฏการณ์ต่างๆ ในอดีต เรียนรู้จากอดีต ประวัติศาสตร์ช่วยให้เราเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต พัฒนาความคิด ประวัติศาสตร์ช่วยพัฒนาความคิดวิเคราะห์ เข้าใจปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ช่วยให้เข้าใจว่าสังคมไทยเปลี่ยนแปลงมาอย่างไร พัฒนาสังคม ประวัติศาสตร์ช่วยให้พัฒนาสังคมไทย ผลประโยชน์ ความรู้ ทักษะ คุณธรรม ความเป็นพลเมือง ความภูมิใจ ตัวอย่าง การศึกษาสมัยกรุงศรีอยุธยา การศึกษาการเปลี่ยนแปลงการปกครอง การศึกษาเหตุการณ์วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ควรเรียนหรือไม่ ควร เหตุผล ไม่ควร เหตุผล สรุป การศึกษาประวัติศาสตร์มีความจำเป็น และมีประโยชน์ต่อบุคคลและสังคม ข้อควรระวัง ประวัติศาสตร์อาจถูกตีความใน different way ไม่ควรยึดติดกับอดีต ผลลัพธ์ เข้าใจประวัติศาสตร์ไทยอย่างลึกซึ้ง พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ เข้าใจสังคมไทย แหล่งข้อมูล หนังสือเรียน พิพิธภัณฑ์ เว็บไซต์ บทความทางวิชาการ คำแนะนำ ศึกษาข้อมูลจากหลากหลายแหล่ง วิเคราะห์ข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณ ตั้งคำถาม คิดวิเคราะห์ ผลลัพธ์ เข้าใจประวัติศาสตร์ไทยอย่างลึกซึ้ง พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ เข้าใจสังคมไทย การวิเคราะห์สังคมไทยทั้งทางบวกและทางลบเพื่อการศึกษา ด้านบวก ความมีน้ำใจ คนไทยมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเกื้อกูล ความศรัทธา คนไทยมีศรัทธาในศาสนา ความเคารพ คนไทยเคารพผู้อาวุโส ความกตัญญู คนไทยมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ความสามัคคี คนไทยรักใคร่สามัคคีกัน ด้านลบ ความเหลื่อมล้ำ สังคมไทยมีช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจน คอร์รัปชัน ปัญหาคอร์รัปชันในสังคมไทย การศึกษา ปัญหาการศึกษาไทย สุขภาพ ปัญหาสุขภาพของคนไทย สิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ เข้าใจสังคม พัฒนาสังคม การศึกษา ตัวอย่าง การศึกษาปัญหาความเหลื่อมล้ำ การศึกษาปัญหาคอร์รัปชัน การศึกษาปัญหาการศึกษา สรุป การวิเคราะห์สังคมไทยทั้งทางบวกและทางลบ ช่วยให้เข้าใจสังคมไทย ข้อควรระวัง การวิเคราะห์ควรเป็นกลาง ไม่ควรเหมารวม ผลลัพธ์ เข้าใจสังคมไทย พัฒนาสังคม พัฒนาตนเอง คำถาม อะไรคือปัญหาที่สำคัญที่สุดของสังคมไทย เราจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้อย่างไร เราจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างไร เราจะพัฒนาการศึกษาไทยได้อย่างไร เราจะรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร การอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาสังคมไทย เสนอแนวทางแก้ไขปัญหา ระดมความคิดเพื่อหาแนวทางเพิ่มเติม การลงมือทำ ร่วมกิจกรรมแก้ปัญหาสังคม สนับสนุนองค์กรที่ทำงานแก้ปัญหาสังคม พัฒนาตนเอง ร่วมรักษาสิ่งแวดล้อม ผลลัพธ์ สังคมไทยพัฒนา ประชาชนมีความสุข สังคมมีความสงบสุข สิ่งที่ดีที่สุดของสังคมไทยนั้น ขึ้นอยู่กับมุมมองและประสบการณ์ของแต่ละบุคคล แต่จากข้อมูลและการวิเคราะห์มีหลายสิ่งที่สะท้อนถึงความดีงามของสังคมไทย ดังนี้ หนึ่ง ความมีน้ำใจไมตรี คนไทยขึ้นชื่อเรื่องความมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูล โดยเฉพาะในยามยากลำบาก มักมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่แบ่งปัน และช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สอง วัฒนธรรมอันงดงาม วัฒนธรรมไทยมีเอกลักษณ์ และความงดงาม สะท้อนผ่านประเพณีพิธีกรรมค่านิยมอาหารภาษาและศิลปะต่างๆ สาม ความศรัทธา คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ส่งผลต่อค่านิยมจริยธรรมและวิถีชีวิต สี่ รอยยิ้ม คนไทยมีรอยยิ้มยิ้มแย้ม แจ่มใส ต้อนรับ และสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ห้า ความเคารพ คนไทยให้ความเคารพต่อผู้อาวุโส ผู้ใหญ่ และบุคคลที่มีสะท้อนผ่านวัฒนธรรมประเพณีและภาษา หก ความกตัญญู คนไทยมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณดูแลเลี้ยงดู และตอบแทนบุญคุณ เจ็ด ความสามัคคี คนไทยรักใคร่สามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลร่วมแรงร่วมใจกันในยามยากลำบาก แปด ความสนุกสนาน คนไทยชอบความสนุกสนาน รื่นเริง มีงานประเพณีเทศกาล และกิจกรรมต่างๆ เก้า ความอดทน คนไทยมีความอดทนใจเย็น รับมือกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ สิบ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนไทยมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สิบเอ็ด ความมีชีวิตชีวา สังคมไทยมีชีวิตชีวาผู้คนมีสีสันร่าเริงสนุกสนาน สิบสอง ความหลากหลาย สังคมไทยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภาษาศาสนา ประเพณีอาหารสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ สิบสาม ความยืดหยุ่น คนไทยมีความยืดหยุ่น ปรับตัวเก่งรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ สิบสี่ ความเป็นมิตร คนไทยเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับ และสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว สิบห้า ความผูกพัน คนไทยมีความผูกพันกับครอบครัวญาติพี่น้อง ชุมชน สิบหก ความภูมิใจ คนไทยมีความภูมิใจในความเป็นไทย วัฒนธรรมประเพณีและภาษา สิบเจ็ด ความศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ คนไทยมีศรัทธาเทิดทูน และเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ สิบแปด ความมีอารมณ์ขัน คนไทยมีอารมณ์ขันชอบเล่นมุก สร้างเสียงหัวเราะ สิบเก้า ความรักเด็ก คนไทยรักเด็กเอ็นดูดูแล ยี่สิบ ความมีน้ำใจนักกีฬา คนไทยมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ยี่สิบเอ็ด ความกตัญญูต่อแผ่นดิน คนไทยมีความกตัญญูต่อแผ่นดินรักชาติเสียสละ ยี่สิบสอง ความมีจิตอาสา คนไทยมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ยี่สิบสาม ความศรัทธาในศาสนา คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมีศรัทธาส่งผลต่อค่านิยมจริย